บอสคะ <laughs> ทำอะไรคะ ทำไมต้องหัวเราะอย่างนั้นน่ะ
ขุดบ่อเลี้ยงปลาครับผม ครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องสหายนะครับผมวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาขุดบ่อปลานะครับผมวันนี้ก็ ไม่มีอะไรทำนะครับช่วงนี้งานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เลยหา อะไรทำคะเวลาไปก่อนนะครับก็เลย อยากมีบ่อปลานะครับทุกคนไว้เลี้ยงปลาหลายๆชนิดนะครับผม เผื่อพี่น้องสหายมาเที่ยวหานะครับผมจะได้มีอาหารทำกิจกรรมกันนะครับผมนี่ขุดด้วยจอบนะครับทุกคนมาครับกำลัง
ใครที่ไม่เชื่อใช่ไหม เพราะว่าบ่อเนี้ยเธอก็ขุดจอบเลย
ได้แล้ว
เนี่ยทุกคนให้ดูก่อนบ่อนี้ก็จอบเหมือนกันนะแต่ว่ามีหลายคนไม่เชื่อ
ก็นี่ครับผมมาเริ่มกันเลยวันนี้เป็นวันแรกนะครับผมเริ่มขุดนะครับผม ก็
โครงสร้างเหรอ
เริ่มได้แล้วนะครับเริ่มได้วงบ่อว่า จะประมาณไหนแบบไหนของผมจะ ขุดไปตาม ไอเดียความคิดนะครับขุดไปเรื่อยบ้าๆบอๆนะครับผมก็ฝากถึงเพื่อนๆพี่น้องสหายนะครับผมที่ อยากทำเกษตรพอเพียงนะครับที่ต้นทุนน้อยนะครับทุกคน เราไม่มีต้นทุนนะครับเราเริ่มจากแรงของเราก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เจียดเวลาของเรามาทำนะครับ มาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม ว่าจะ เสร็จเร็วเสร็จช้านะครับผมยังไงก็มาทำพร้อมๆกันแล้วก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับผม เหนื่อย เนี่ย จากนี้มานี่เลยทำเป็นบ่อใหญ่เดี๋ยวดันดินขึ้นไปตรงนั้น ดันดินขึ้นไปตรงนั้นเดี๋ยวสร้างถ้ำตรงนั้นพระอาทิตย์ตกตรงนู้น สุดยอด เวลาถ่ายรูปไปอย่างเงี้ยพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มองเห็นถ้ำตรงนั้น นั่ง
แนวเดียวแหละ